เพื่อนๆมากินอาหารเช้ากันกำลังเตรียมอาหารเช้า เมื่อกี้ว่าจะออกไปเดินออกกำลังกาย พอออกไปแล้วแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะออกไปแล้ว พอไปเห็นเดินออกไปแล้วฟ้ามันมืด ก็เลยไม่กล้าออกไปเดิน ก็เลยกลับมาแล้วไปล้างห้องน้ำล้างเสร็จอากาศดีเดี๋ยวกินอาหารเช้าเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวจะออกไปเดินออกกำลังกาย นี่แหละชีวิตคนแก่คนเกษียณ <laughs> สบายสบาย วันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการพูดภาษาสวีเดน เพราะว่ามีคนเขาทักมาว่ามาอยู่ประเทศสวีเดนตั้งนานแล้วทำไมถึงพูดภาษาสวีเดนสำเนียงไม่ได้เลย เราก็เอ้ยจริงเหรอเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเวลาเราจะพูดคุยกับใครจะติดต่ออะไรเกี่ยวกับการงาน เราก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย แต่เราเข้าไปดูคลิปเก่าๆที่เราพูดภาษาสวีเดนกับสามีเราใช่ไหมเราก็เออก็จริงของเขาไว้สำเนียงเราไม่ได้เลย สำเนียงเราไม่ใช่คนสำเนียงสวีเดนเลยแบบคือเราไม่รู้ตัวใช่ไหมแล้วก็คนที่เขาอยู่รอบข้างเราเขาเข้าใจเราเขาไม่มีปัญหาอะไรกับการพูดของเรา มันก็เลยทำให้เราใช้ภาษาของเราแบบนี้ต่อไปใช่ไหมแต่พอไม่ได้ยินแบบนี้เราก็ต้องพยายามปรับปรุงการใช้ภาษาของตัวเราด้วย เพราะว่าบางครั้งเราก็รู้ว่าบางครั้งอาจจะออกเสียงผิดอะไรประเภทนี้เราก็เรียนภาษาโดยที่แบบว่าแค่อ่านออกเขียนได้แค่นั้นเองเสร็จแล้วเราก็ไปหางานทำแล้วก็เราก็เรียนภาษาโดยการใช้ชีวิตในสังคมมีประสบการณ์พูดคุยกับคนในสังคมในที่ทำงานพบปะคนอะไรพวกนี้นั่นคือการเรียนภาษาของเราเราทฤษฎีนี่เราไม่เก่งเลยนะไอ้มีอยู่ครั้งหนึ่งเคยคุยกับคนไทย ที่เขามาอยู่ในประเทศสวีเดนแล้วเขามีความรู้สูงใช่ไหมแล้วเราก็เลยมา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแล้วคุยกันเกี่ยวกับเรื่องภาษานี่แหละ แล้วเขาก็บอกว่าสำหรับตัวของเขาน่ะการเขียน การอ่านของเขานะ สำคัญสำหรับเขา แต่สำหรับเรานะเราแค่พออ่านออกเขียนได้ แต่ว่าสำหรับคำการพูดของเราเป็นสิ่งสำคัญ ถึงว่าจะพูดสำเนียงไม่ได้ แต่ว่าการพูดการออกเสียงการเข้าใจว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้มันคืออะไรและจะยกตัวอย่างคำคำหนึ่งคำนี้ นี่นะ ที่ใช้กันทั่วไปในประเทศสวีเดนเป็นคำที่ธรรมดามาก แต่การออกเสียงแตกต่างกันแล้วก็ความหมายแตกต่างกัน เรียกว่า banan หมายถึงกล้วย แต่ว่าถ้าออกเสียงอีกอย่างหนึ่ง เป็นคำแบบนี้ Banan Banan หมายถึงว่าเป็นทาง ทางเดินทางเท้าทางขับรถ เป็นคำว่าทาง แต่ถ้าคุณไม่รู้ ว่ามันออกเสียงยังไง แล้วคุณจะไปรู้ได้ยังไง มันหมายความว่ายังไงใช่ไหมมันเกี่ยวกับการพูดด้วย เพราะว่าคุณเห็นแต่ตัวหนังสืออย่างเดียว คุณไม่รู้ว่า มันออกเสียงยังไง บางคนที่เขาไม่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการออกเสียงเนี่ย บางครั้งพอเวลาเขาอ่านเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจ เพราะว่ามันเป็นประโยครวมใช่ไหมว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมแต่ว่าถ้าให้เขามาออกเสียงเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ อย่างคำเนี้ยตอนที่เรามาสวีเดนแรกๆ เราไม่รู้ว่าเขาพูดกันออกเสียงกันว่ายังไง เราก็พูดว่า maskin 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 อะไรพวกเนี้ย ถ้าเราไม่รู้อ่ะ ถ้าเราไม่รู้การออกเสียงอ่ะ แล้วเราไปพูดกับใครเขาอ่ะเขาก็เอ๊ะอะไรอ่ะ พูดอะไรไม่รู้เรื่อง เขาจะพูดว่ามาควีน เนี่ยเราอาจจะออกสำเนียงผิดก็ได้นะ แต่ว่า เพื่อนๆลองคิดดู คำที่เขียนกับคำพูดอ่ะมันไม่ตรงกันมันออกเสียงไม่เหมือนกัน เราต้องเรียนควบกันไปทั้งทฤษฎีทั้งปฏิบัติด้วยมันถึงจะไปด้วยกัน แต่ว่าสำหรับบางคนอาจจะไม่มีเวลามานั่งเรียนพวกทฤษฎี พวกไวยากรณ์อะไร preposition อะไรพวกนี้ verb อะไรพวกนี้ อันนี้เราไม่ได้เลยนะ แล้วเราก็ไม่เคยคิดเลยว่าเราอยากจะสอนใครเกี่ยวกับเรื่องการใช้ภาษา แต่ว่าถ้ามาถามเรา โอเคสำหรับเราไม่กล้าไปสอนใคร เพราะว่าเราไม่มีความรู้สูงถึงขนาดนั้น แค่อ่านออกเขียนได้ ใช้ ในชีวิตการทำงานก็พอแล้วสำหรับเราสิ่งที่สำคัญในการเรียนภาษานะ ก็คือการออกไปใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันใช้ชีวิตในสังคม เราจะได้เรียนมาจากในสังคมคนเขาจะสอนเราจะได้ยินว่าเขาพูดยังไง แล้วก็จับมาฟังแล้วก็มาไปติดประต่อใช่ไหมเออเขาพูดกันอย่างนี้นะเขาใช้กันอย่างนี้นะเอออันนั้นเราเรียนได้แต่ถ้าเราจะมานั่งเรียนแบบว่าโอ๊ยไวยากรณ์อย่างนี้ตัวอักษรมันอย่างนี้ต้องอันนั้นต้องลงตรงนี้อะไรเงี้ย อันนั้นเราคิดว่าเราไม่สำคัญ อันนี้เราไม่ได้มาสอนใครนะว่าจะต้องทำยังไงอะไรอย่างนี้ อันนี้เรามาเล่าประสบการณ์ของตัวเราเอง แล้วก็อยากจะมาอธิบายให้ฟังว่า คำพูดบางคำหรือคำเขียนบางคำมันอาจจะออกเสียงแตกต่างกัน แล้วก็ มันจะต้องเรียนรู้ด้วยว่าคำคำนี้ออกเสียงยังไง เพราะว่าบางครั้งคำเดียวนี่มันมีสองออกเสียงสองแบบ แล้วก็เป็นคนละอย่างเป็นคนละความหมายทั้งในการพูดการใช้ภาษาของเราเนี่ยนะในหัวสมองเราเราคิดว่าเราพูดถูกแล้วนะเราพูดเหมือนที่เจ้าของภาษาเขาพูดนะแต่ว่า มันไม่ใช่อย่างนั้นเราออกสำหรับหลายๆคนที่ ใช้ภาษาโดยที่ไม่ใช่ภาษาของดั้งเดิมของตัวเอง ไม่ใช่ภาษาที่ใช้มาตั้งแต่เด็ก เวลาพูดอาจจะออกเสียงผิด หรืออาจจะออกเสียงที่ไม่ตรงกับบางครั้งในหัวสมองของเรานะว่าเออเราออกเสียงถูกแล้วนะ แต่ความจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ดูตัวอย่างอย่างเราเนี่ยมีคนมาทักว่าเฮ้ยมาอยู่ที่สวีเดนตั้งนานแล้วทำไมถึงพูดสำเนียงไม่ได้เลย เราเป็นคนที่ไม่มีพรสวรรค์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะมันก็แล้วแต่คนนะอยากรู้ความเห็นของเพื่อนๆที่ต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ต้องเรียนภาษาใหม่เนี่ย เพื่อนๆให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเรียนแบบไหน การอ่านการเขียนหรือการพูด เขียนมาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะในคอมเมนต์และอย่างที่เราพูดผิดแล้วเรารู้ว่าเราพูดผิด แต่ว่าเราจะขออธิบายให้ฟัง คือธรรมดาคนเขาก็จะพูดกันแบบนี้ใช่ไหมเราก็พูดตามแต่จะให้ถูกต้อง นะคำว่าภาษาสวีเดนเขาจะต้องพูดว่าภาษา Swedish เพราะมันเป็นคำพูดใช่ไหมคนสวีเดน ประเทศสวีเดน นั่นแหละ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะทุกคนแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ดูสิว่าคลิปหน้าเราจะพูดภาษาสวีเดนดีขึ้นไหมเอ้ยไม่ใช่ภาษาสวีดิช <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย